ถือไปได้นะ ขยับ ขยับขยับขยับ เห็นแล้วเห็นตั้งแต่ทีแรกแล้วตัวเนี้ย โอ้โห โอ้โห นี่ไปตก โอ้โห โอ้โหปลานาแถวนี้ครับ คนตกหัวเราะ ดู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 โอ้โหโคตรน่ารักอ่ะ เนี่ย ดูดิ โอ้โห ยักษ์ยางจิ๋วยังเอาอยู่อ่ะแต่ตัวนี้จะปล่อยไปนะครับ เล็กโพดอ่ะดูเหยื่อดิเหยื่อเล็กแล้วนะเล็กกว่า ยังติดครับผมโอ้โห จะปล่อยมันไป โอ้โห หัวจะปวด ไป ก็นาน้ำท่วมครับก็หาตีครับเป็นปลาช่อนนาบุฟเฟ่ก็หานาที่มันน้ำตื้นๆครับก็โอเคเลยใช้เจ้าจักยางจิ๋วครับนาละตัวพอแล้ว20นา20ตัว โอเคครับผมสุดยอดมากครับ